สวัสดีค่ะ ก็ นานเลยเนาะที่ไม่ได้เจอกัน ช่วงนี้ก็ยุ่งๆนะคะ ก็ไปซ้อมฟ้อนเนาะ งานก็จะจัดงานครบรอบ 125 ปีอำเภอบรบือค่ะ แอดก็เลยต้อง เช้ามาก็ต้องมาตัดหญ้าให้วัว ไหนจะงานบ้านอีกเนาะ ก็ปกติอะค่ะ แล้วก็เสริมเย็นมาก็ต้องไปซ้อมฟ้อน ก็มาเจอกันเนาะ ก็คือก็ตามกระแสข่าวเนาะว่าจะพูดเรื่องอะไรนะ ช่วงนี้ที่ดูข่าวเนาะ ก็เราดูแล้วเราก็รู้สึกว่า ในฐานะที่เราเป็นแม่และก็เป็นลูกเนาะ มันก็มีความรู้สึกไปด้วย แต่ซึ่งเราก็ไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางของครอบครัวเขาอะเนาะ ข่าวที่ว่าแม่ลูกออกมาแฉกันมาฉะกันในโลกโซเชียลอะเนาะ ถ้าพูด ในมุมของลูก จะบอกว่า จะเป็นบุญที่ได้เกิด แต่เหมือนกับ ไม่มีบุญ ที่ได้แม่ดีอย่างนี้หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเนาะ ไม่รู้ว่าเขายังไง แต่ว่า ในมุมของคนเป็นแม่เนี่ย เราก็มอง เขาก็ได้ลูกดีเนาะ ซึ่ง ก็ไม่ได้ไปตัดสินอะไรเขาเนาะ อันนี้ มองจาก ภาพรวมถ้าทุกคนมองเนาะอาจจะมองอย่างนี้ แต่ความจริงมันอาจจะมีอะไรที่เยอะกว่านั้นเราก็ไม่รู้ แต่ว่า มาเล่าชีวิตของตัวเองเนาะ สำหรับชีวิตของตัวเองก็มีความรู้สึกว่า เคยพูดกับเพื่อนนะว่ารู้สึกว่า เราโชคดีนะ เกิดมาไม่ได้เกิดมา ในครอบครัวที่ร่ำรวยแต่ว่า พ่อแม่เป็นคนดี มีคุณธรรมอะ ไม่เบียดเบียนลูก support ลูกตั้งแต่เล็กจนโต จะว่าเรียกว่าเป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่านะน่าจะใช่แหละ พ่อแม่ไม่เคยมาจ้ำจี้จ้ำไชว่า จะต้องเรียนนะต้องเรียนให้ได้เกรดดีนะไม่ ท่านแค่จะบอกว่าให้ทำการบ้านให้ส่งการบ้าน แค่นั้น พูดทีเดียวคือเราก็รู้ เราก็ทำตามหน้าที่ของเราไปเนาะ แล้ว พอ เรียนจบ มาเนี่ยทุกการเรียนจบของแอดเนาะ ในการจะไปเรียนต่อที่ไหนเนี่ย แอดจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวเอง 100% เพราะว่า เรารู้ด้วยแหละว่าฐานะทางบ้านเราเป็นยังไง แค่ไหนเราถึงจะไหว เราก็เลือกไปของเราและพ่อแม่ก็ไม่เคยที่จะว่าห้ามอะไร เพราะท่านเคยพูดว่า พ่อแม่ไม่มีสมบัติอะไรให้ลูก ยกเว้นแต่จะให้การศึกษาที่ดีกับลูก ให้ลูกอะไปตั้งตัวไปสร้างฐานะด้วยตัวเอง แอดมีพี่น้องอยู่3คนเนาะ ท่านก็พูดอยู่ พ่อแม่จะสนับสนุนให้เรียนทุกคน ถ้าใครที่รักดี ใครที่อยากเรียนพ่อแม่ก็จะส่ง ถ้าใครที่ไม่อยากเรียน ไม่เอา ถ้าถึงเวลาไม่เรียนแล้ว ถึงเวลาที่คิดได้มาเสียดายทีหลังเนี่ย จะมาบอกว่าพ่อกับแม่ลำเอียง ให้พี่หรือให้น้องเรียนอย่างเงี้ยไม่ได้ เพราะว่าเราคือคนที่ตัดสินใจเองเนาะ อันนี้คือสิ่งที่พ่อแม่แอดพูดตั้งแต่แอดเด็กๆเลยเนาะ แล้วพอเรียนจบ เชื่อไหมพี่น้อง พ่อแม่อะแทบจะไม่มีว่าจะมาขอเงินลูกเลยนะ ส่วนมากถ้าจะขอเงินลูกเนี่ย สมมุติว่า ท่านจะพูดว่า ถ้าจะขอไปอะ อย่างมันมีเขาปลูกทุเรียนอย่างเงี้ย ท่านก็จะบอกอยู่นะว่า เออ เนี่ยบ้านเรามันปลูกทุเรียนได้นะ ปลูกเงาะได้นะ พ่อแม่ก็จะให้เราอะส่งเงินมา แล้วไปทำสวนเงาะสวนทุเรียนนั้นน่ะไว้ให้เรา ท่านจะไม่เอาไปใช้พร่ำเพรื่ออะไรเลย ไม่ขอเงินลูกไปใช้ในทางที่ไม่ดีเลย และที่จำได้เลย ตอนที่แอดเรียนจบใหม่ๆเนาะ แล้วก็ได้งานเงินเดือนเดือนแรกเลยเนาะ แอดดีใจมาก แล้วก็โทรไปหาพ่อบอกว่าพ่อเงินเดือนออกแล้วนะ ขอเลขบัญชีหน่อย เดี๋ยวหนูจะโอนเงินไปให้ <laughs> คำตอบพ่อโห สุดยอดเลยอะ พ่อบอกว่า เก็บไว้เถอะ จะโอนให้พ่อทำไม พ่อมีเงินเยอะแล้ว <laughs> สุดยอดมากเลยนะ แล้วท่านก็ไม่เอาจริงๆนะ ท่านแค่บอกว่าพ่อกับแม่ไม่เอา ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็คือก็ช่วยเหลือน้อง เพราะตอนนั้นน้องสาวก็เรียนอยู่เนาะ แอดก็โอนเงินไปให้น้องอะเนาะทุกเดือนทุกเดือน พ่อกับแม่ท่านก็ไม่เคยจะมาขอเงินหรืออะไรเลยนะ มันก็ทำให้เรารู้สึกดีอะ พอแอดออกมามี ครอบครัว ของตัวเอง แอดก็ว่าก็ดีใจนะเพราะทางครอบครัวของแฟนเนี่ย ถามว่ามีฐานะร่ำรวยไหมไม่ก็เป็นคนปกติทั่วไปแต่ ก็เจอครอบครัวที่ดีคือ ไม่ได้เล่นการพนันไม่ได้ติดยาเสพติดคือทำมาหากินทั่วๆไปแค่นี้แอดก็ดีใจแล้ว ซึ่ง <sighs> ถ้าจะพูดถึงในข่าว เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะว่า คนเป็นแม่เนี่ย เขาจะสร้างตัว ไปอะไรกันขนาดนั้นอะเพราะว่า ลูกๆก็ support แล้ว อยู่เหมือนเป็นพระในบ้านให้ท่านบูชาให้ลูกๆบูชา ให้เป็นความสุขของลูกอะ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วอันนี้คือในฐานะลูกเนาะที่เรามองเห็นนะเนาะ แล้วตอนเนี้ยในฐานะแม่ ถ้าเราก็มีลูกเนาะเราจะทำอย่างนั้นกับลูกไหมก็คงไม่หรอก เพราะว่า เรารักเขาอะเรามีแต่อยากจะวางแผนอนาคตให้เขาอะ เขาซึ่งเป็นวัยที่กำลังจะสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย ก็ไปสร้างภาระที่หนักอึ้งให้เขาอีกแล้ว ก็เหมือนกับเขาแบกทั้งครอบครัวตัวเองแล้วก็ แบกพ่อแม่อีกทีเนี้ย แล้วมันจะเป็นยังไงล่ะทีเนี้ย <sighs> เนาะ ก็ว่ากันไปแต่ว่ายังไง มันก็ตัดกันไม่ขาดเนาะ พูดถึงว่า แม่ลูก มันก็เลือดก้อนเดียวกันเขาเรียกว่าอะไรอะ หยิกเล็บเจ็บเนื้อเหรอ ก็ประมาณนี้ล่ะ ก็แค่นี้นะคะอย่าลืมติดตามกันนะคะว่างๆเราก็จะมาคุยกันเล่นๆอย่างนี้ล่ะค่ะบ๊ายบาย